มากันอีกแล้วนะครับ Toyota อัลติสนะครับ ตัวนี้ปี 2078 นะครับ อันนี้แอร์เย็นอยู่นะครับผมแอร์ยังเย็นอยู่แต่ เวลาเรา ออกแดดนะครับ หรือว่าขึ้นทางชันนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ ความเย็นแอร์ drop ลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็ มีเสียงนะครับ มีเสียงเหมือนคอมเพรสเซอร์ มันดังแปลกๆนะครับ ลูกค้าแจ้งไว้นะครับ ช่างเจก็นั่งฟังแล้วได้ยินเสียงมันดัง ก็ก๊อกนะครับ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็นเสียงของคอมเพรสเซอร์หรือว่าเสียงของเครื่องยนต์นะครับ แต่ทีนี้แนะนำให้ลูกค้าแก้ไขเบื้องต้นดูก่อนนะครับ อันนี้ มีรอยถลอกมาอยู่แล้วนะครับ ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะ อันนี้มีอะไรมากครับ เสนอให้ เอา expansion valve มาเช็คนะครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring นะครับ แก้ไขจุดอ่อนเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ มาดูค่าการทำงานก่อน ตอนนี้อุณหภูมิ ไม่ร้อนนะครับ อุณหภูมิยัง อยู่ 29 30 องศาอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองแอร์ครับช่างเจถอดกรองแอร์ออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะดูการ flow ของลมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นกรองแอร์พวก HEPA อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วแต่ดุลพินิจเนาะเป็นช่างเจก็ไม่ได้ แนะนำนะครับ เป็นช่างเจไม่ได้แนะนำให้ใช้อยู่แล้ว ใช้ standard ดีที่สุด ตอนนี้กำลังจะ 10 โมงนะครับผม run ระบบก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิม 100% นะครับ อุณหภูมิภายนอกนะครับ เซ็นเซอร์จับได้ 29 องศานะครับ มิเตอร์ช่างเจจับด้านนอกอยู่ที่ 30 นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ รถวิ่งมาแค่ 48,340 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์ก็เรียกว่ายังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าถามว่าเย็นไหมเย็นนะ <laughs> ช่างเจก็บอกลูกค้ามันเย็นอยู่นะครับผม แต่แค่ว่าค่าแรงดันมันยังไม่ใช่จุดที่แบบ เป๊ะๆนะครับ พีคสุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำลูกค้าให้ลองนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสมากให้ลองดูก่อนนะครับ ค่าแรงดันอะไรยังไงช่างเจ นี่เลยนะครับ ค่าแรงดันที่เราเห็น low pressure นะครับ อยู่ที่ 31 psi 32 psi นะครับ อยู่ที่ 32 psi นะครับ ส่วน high pressure อยู่ที่190 ถึง 195 psi นะครับ ถามว่าค่านี้ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะ ใช้งานได้นะครับแต่ว่า รถคาร์ทพวกนี้ เวลาความเย็นมัน drop ลงหรือเปลี่ยนไปเนี่ย บางทีก็มีผลมีความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะครับก็ตามที่ลูกค้าแจ้งว่า เวลาขึ้นเขาหรือว่าใช้รอบสูงๆหรือแดดร้อนๆเนี่ย ความเย็นมัน drop แบบรู้สึกได้เลยนะครับจริงๆมันจริง drop อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะไม่แบบ รู้สึกอะไรมากนะครับแต่นี้ถ้าถึงขั้นที่ลูกค้ารู้สึกได้เนี่ย มันก็คือมีปัญหาแน่ๆนะครับ แต่ปัญหาที่เจเห็นแน่ๆเลยก็คือ มีปัญหา นะครับ มีปัญหาทางด้าน low pressure ทางด้าน high pressure นะครับแต่ถ้าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมแต่ลูกค้าก็ลองแก้ดูก่อนก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อันนี้ทดสอบปล่อยน้ำยาแอร์ออกนะครับ ก็ไม่พบว่ามันมีน้ำมันคอมเพรสเซอร์แบบ เป็นชิ้นเป็นอันนะครับมีแค่ติดปลายนวมเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ ปกติ ตัวนี้จะมีน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกนะแต่ว่ามันออกมาแค่นี้นะครับผม เป็นน้ำมันคอม นิดหน่อยเองนะครับผมนิดจิตเดียวครับดีไม่ดีเป็นน้ำมันคอมค้างสายนะครับผม ออกมาน้อยนะครับ เดี๋ยวชดเชยน้ำมันคอมให้ครับผม นี่เราทำการปลดวาล์วแล้วนะครับปลดวาล์ว กลิ่นชุยเลยนะครับผม แหวง วาล์วไหม้นะครับนี่ เห็นไหม หนักเลยนะครับวาล์วไหม้หนักเลยนะครับแกนวาล์วไหม้ ที่เจบอกว่าไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยครับดูนะครับ แห้งแกรกนะครับนี่ดูขาเข้านะครับสปริงดำเป๋เลยนะครับผม โอ้ my god รถแค่ 40,000 กว่าโลนะครับรถมีการทำแอร์มาแน่นอนนะครับ น้ำยาน้ำมันคอมขาดซะเบอร์นี้นะครับผม ลูกค้าบอกว่าอาจจะเปลี่ยนแผงมานะครับเพราะว่าดูจากสีแผงนะครับมันใหม่ผิดหูผิดตาจาก ปกตินะครับอาจจะทำ ภายนอกมานะครับแล้วก็ไม่ได้ชดเชยน้ำมันคอมนะครับผม หรือว่า น้ำมันคอมที่ชดเชยอาจจะน้อยเกินไปหรือคุณภาพต่ำอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนะครับแต่อันนี้ แน่นอนชัดเจนไม่นะครับ มาอีกแล้วช่างเจมาอีกแล้วนะครับซ่อมแอร์ไปด้วยนะครับแล้วก็แนะนำไปด้วยนะครับผม มีที่ไหนนะครับซ่อมแอร์งานจริงนะครับแล้วก็แนะนำนะครับต่างๆนะครับแนะนำงานจริงให้ด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันติดวาล์วไหมนะครับมันส่งผลอะไรนะครับ ตามที่ได้เห็นเนาะว่าอันติดวาล์วมันไหม้ไปนะครับเนี่ย พยายามทำให้เห็นชัดๆนะครับเปิดแฟลชมันอาจดูไม่ดำนะมันดูหมองๆแต่จริงๆมันดำปีแล้วล่ะ แต่นี่มันเปิดแฟลชไงครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับไม่ได้จัดฉากจัดอะไรครับงานจริงทำจริงถ่ายจริงไม่มีมาเมกนะครับผม วาล์วได้เปลี่ยนแน่ๆมาเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ หลักการนะครับก็คือน้ำยาก็เข้าช่องนี้เนาะ เข้าไปแล้วก็ ออกช่องนี้นะครับผม จะเห็นว่ามันดำนะครับ นี่ มาดูนะครับลักษณะ expansion valve นะครับผมนี่เลยนะครับ expansion valve นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับผม ก็คือน้ำยานะครับออกจากแผงมาเรียบร้อยครับเข้า expansion valve ปรูดเข้าไปเนี่ยนะแล้วก็ทำการฉีดออกมานะครับผม วาล์วมันไหม้ก็หมายความว่า แกนนะครับเนี่ยไอ้แกนเนี่ยไอ้แกนเงินเงินเนี่ยนะครับผมเนี่ยไอ้แกนเงินเงินเนี่ย มันทิ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ทิ่มจากบนลงมาด้านล่างนี่ถึงตรงนี้นะครับ เห็นเนาะดำๆอยู่นั่นนะพยายามถ่ายให้เห็นจะเห็นนี้สีเงินใสๆอยู่นะครับ เห็นสีเงินใสๆนะครับผม ก็คือในส่วนตรงนี้ นะครับวาล์วมันเปิดมันปิดมันชักขึ้นชักลงนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อน้ำยาเข้าแล้วมันร้อนนะครับ ร้อนมากๆแกนวาล์วมันจะ มีปัญหานะครับจะเกิดการฝืดนะครับคุมการฉีดได้ไม่ดีนะครับ คุมการฉีดได้ไม่ดีนะครับทำให้ความเย็นนะครับ ที่ ฉีดน้ำยาออกไปครับก็คือความเย็นขาออกเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็เลยรู้สึกแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำแอร์มันเย็น drop นะครับ นี่อันนี้ก็เหตุผลหนึ่งนะครับ น้ำมันมันขาดนะครับ แล้วก็เสียงคอมเพรสเซอร์จริงๆรุ่นนี้มันจะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์บางๆเบาๆนะครับแต่ของลูกค้าได้ยินชัดก็ตามที่ ได้เห็นนะครับว่า น้ำมันคอมมันขาดนะครับผมเดี๋ยวช่างเจชดเชยให้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะชดเชยไปแล้วมันจะ ช่วยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้นะครับ อันนี้เราก็แจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้าก็ให้ทำการ จัดการได้เลยนะครับเปลี่ยนวาล์วนะครับนี่ไปเบิกมาแล้วนะครับจากศูนย์เดนโซ่นะครับ ยังอุ่นๆชุนๆอยู่เลยครับวาล์วนะครับผลิต วันที่1เดือน2 2022นะครับ ล็อตใหม่นะครับใหม่เชงนะครับผมเปิดมาดูกันเลยนะครับ โอ้แน่น <laughs> ของใหม่คือของใหม่นะครับผม มา เบิกตรงรุ่นนะครับนี่เบอร์ 7500 4007นะครับผม นี่ครับ7500 4007เป็นไงครับเป๊ะนะครับผมปอนเฟิร์นนะครับ ไม่ใช่มีงานเกรด A นะ <laughs> อันนี้งานเกรดเดนโซ่เขาเลยนะครับ ไปเบิกจากศูนย์มานะครับเพราะว่าช่างเจเป็น สมาชิกนะครับของทางศูนย์เดนโซ่เชียงใหม่นะครับก็เลย เบิกได้สบายมากนะครับผมของพวกนี้ ก่อนติดตั้งเรามาดูนี่นะครับมาดูวาล์วใหม่ๆ จะเห็นสปริงเลยนี่นะครับ เห็นขดสปริงชัดเจนนะครับ ใสกริกนี่นะครับวาล์วเงาวิงวิงนะครับแกนวาล์วนะครับ นี่วาล์วใหม่นะใส่ไว้ก่อน นี่วาล์วเก่านะครับ นี่ แทบไม่เห็นแกนวาล์วนะดำปีนะครับมันไหม้เห็นไหมครับ เห็นไหม ขดสปริงนี่ พอเห็นเป็นลางๆเป็นชั้นๆนะครับ ดำปีนะ มันคุมการฉีดไม่ดีนะครับผม เพราะว่าตอนมานี้อากาศมันยังไม่ร้อนเนาะมันก็เลยดู อยู่ในค่าอยู่นะครับยังไม่เจองานหนัก <laughs> งานหนักของแอร์คือตอนมันร้อนนะครับผม นี่ก็จับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะประกอบวาล์วแล้วนะครับ ไม่ยาก แล้วก็มาเติมน้ำยาแอร์นะครับหลังจากทำการประกอบวาล์วและ vacuum ระบบแล้วนะครับค่อยๆเติมเข้านะครับตอนนี้จะเติมตามสเปครถนะครับ ค่อยๆเติมก่อนนะครับ มาดูอุณหภูมิก่อนนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกนะครับ ร้อนร่วม34องศานะครับ นี่อยู่ในร่มนะครับ ตอนนี้ น่าจะกำลังจะเที่ยงวันนะครับผม เดี๋ยวรอเสร็จเติมเต็ม 100% ก่อนเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิ ช่องลมนะครับว่าลมจะออกกี่องศาอุณหภูมิภายนอกกี่องศาอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เย็นแล้วนะครับ เรียกว่าก็ท่อมีไอน้ำนะครับถ้าดูตรงนี้ก็ไม่ต่างจากตอนที่มานะครับผม เพราะว่าตอนมาก็มีไอน้ำนะครับ แต่ที่ต่างเลยที่เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับผม ก็คือ ค่า low pressure นะครับ ตอนนี้เหลือ 28 psi นะครับ เหลือ 28 psi นะครับ จากเมื่อเช้ามาที่ 32 psi เมื่อเช้าวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าเซ็นเซอร์รถจะอยู่ที่ 29 นะครับ เซ็นเซอร์ผมจะอยู่ 30 ส่วนค่า high pressure นะครับ อยู่พอๆกันนะครับ 195 psi นะครับ ทั้งที่อุณหภูมิตอนนี้สูงกว่าตอนเช้าแน่นอนนะครับ มาดูอุณหภูมิกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ตอนนี้ลมส่งอยู่ที่ 4.7 นะครับ อากาศภายนอกเซ็นเซอร์ผมจับได้ 35.5 เย็นละเย็นละนะครับ มีฝ่ามือละเนี่ย เข้าไปดูกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ละนะ ของลูกค้านะครับเซ็นเซอร์รถลูกค้าจับได้ที่ 33 องศานะครับ จากที่เมื่อเช้าจับได้ที่ 29 นะครับ ตอนนี้ก็เย็นเรียกว่าหนาวแล้วนะครับ เวอร์ครับช่างเจ อันนี้ผม run 100%นะครับ มาดูเวอร์ไม่เวอร์นะครับ อันนี้มิเตอร์ของ Xiaomi นะครับ จับอุณหภูมิบริเวณหน้าปัดคอนโซลนะครับ ไม่ได้เอาลมมาเป่านะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นลมนิ่งนะครับ อากาศนิ่งๆนะครับ จับได้ที่ 19.3 นะครับ โอ้รักแล้วผมหนาวแล้วนะ โอ้ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าไปลอง ใช้งานดูก่อนนะครับ ว่ายังมีปัญหาอยู่อีกไหมนะครับ เพราะว่าที่เจอแน่ๆคือวาล์วมันไหม้นะครับผม เห็นชัดเจนนะครับ ก็เรียบร้อยกันไปแก้ไขเบื้องต้นนะครับเพราะรถยังใหม่อยู่นะครับ ไม่อยาก แนะนำให้ลูกค้า ถอดเป็นชิ้นนะครับ อันนี้มันมีการ เรียกว่าไงมีการเปิดระบบแอร์แต่ตอบไม่ได้นะว่าเขาเปิดทำอะไรอาจจะ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ตามที่ลูกค้าอาจจะสงสัยไว้ก็เป็นได้ แล้วก็ชดเชยน้ำมันคอมไม่ได้ตามสเปคเขานะครับ มันก็เลยทำให้ไปเลี้ยงวาล์วไม่ได้ เมื่อเลี้ยงวาล์วไม่ได้มาอยู่ใกล้ header ด้วยนะครับ อาจจะมีไอน้ำมันไปเลี้ยงบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่พอนะครับ มันก็เลยไหม้นะครับ ตามที่เห็นมันร้อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไว้ 60,000 กิโลเมตรก็เปลี่ยน ไดเออร์นะครับ เปลี่ยน น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าสภาพวาล์วไม่เสียหายก็ใช้วาล์วเดิมไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเสียหายก็ต้องเปลี่ยนวาล์วอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ รับรองว่าใช้กัน เหมือนป้ายแดงเลยตอนนี้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ หนาวแล้ว